นั่นตัวนั้นไม่ปรุง ธรรมะตีหัวมันไว้ทับหัวมันไว้ทางนี้ก็ค่อยๆสงบเย็นสงบเย็นขึ้นมานี่แหละ วิธีระงับดับความฟุ้งซ่านของจิตใจเราเราจะไปหาสิ่งใดมาระงับ ในโลกนี้ไม่มีบอกกงๆเลยว่าไม่มีอะไรระงับดับได้นอกจากธรรม เฉพาะอย่างยิ่งจิตตภาวนา อันนี้ ระงับดับลงได้จนกระทั่งถึงขั้นดับได้โดยสิ้นเชิง จากจิตตภาวนา นี่แหละพุทธศาสนาของเราจึงเลิศเลอที่ตรงนี้นะไม่มีศาสนาใดเท่าที่ทราบมาว่าสอนลงในจุดที่เกิด เหตุทั้งหลายได้แก่มหาเหตุ คือกิเลสเกิดขึ้นจากใจปรุงเลื่อนปรุงนี้แต่ตลอดเวลานี่ธรรมะพุทธเจ้าระงับดับตรงนี้ด้วยจิตตภาวนาด้วยสติธรรมปัญญาธรรมสอดส่องดู มันคิดเรื่องอะไรต่ออะไรไม่ดีให้ระงับ พอมันคิดเรื่องนั้นไม่ดีอย่าคิดซ้ำนั่น คิดเรื่องไหนไม่ดี เช่นสมมติว่าคิดโกรธคิดเครียดแค้นให้ผู้ใดแล้วมันจะโกรธโมโหโทโสขึ้นทันทีมันไม่ได้ว่าอันนี้เป็นเศษเป็นเดนไปแล้วนะมันจะปรุงขึ้นมาใหม่อุ่นขึ้นมาใหม่เผาเจ้าของได้ อย่างสดๆร้อนๆเพราะฉะนั้นท่านจึงห้ามมันคิด เรื่องไม่ดีอะไรของบุคคลหรือสัตว์ตัวใดก็ตามให้รีบระงับปัดออก เอาความคิดทางดีเข้ามาแทนที่นี่ อันนั้นจะระงับไป ถ้าสืบสาวไปตามมันแล้วมันจะไปใหญ่เลย มันปรุงขึ้นอย่างสดๆร้อนๆ ไม่มีอดีตไม่มีของเก่าของแก่นะถ้าเป็นความคิด ขึ้นมาจากใจของกิเลสปรุงขึ้นบันดาลให้เกิดขึ้นมาหรือผลักดันให้เกิดขึ้นมาแล้วจะสดๆร้อนๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงควรให้มีจิตตภาวนานะบังคับใจเรา เรื่องกระแส ของกิเลสภายในใจนี่รุนแรงมากนะยิ่งผู้ไม่เคยภาวนาเลยนี่พอจ่อเอาคำบริกรรมจ่อเข้าไปที่มันจะปัดนี่ตกห้าทวีปนะมันรุนแรงมากขนาดนั้น พลังของกิเลสพอเราพุทโธนี่จะระงับมันนะมันจะปัดทันทีแล้วมันจะพุ่งพุ่งของมันไปเรื่อยๆนี่เบื้องต้นแรงมากนะ เอาจนตั้งสติไม่อยู่พอตั้งปั๊บล้มผอยล้มผอยล้มผอยก็พุ่งออกทางกิเลสนะ เมื่อทางธรรมะคือคำบริกรรมหรือสติธรรม ตั้งภาพนี้ล้มทันทีทันทีนี่เวลากระแสของกิเลสมันรุนแรงอยู่ที่ใจเรา มันเกิดที่ใจกิเลสจะไปหาต้นไม้ภูเขาที่ไหนไม่มีให้ดูที่ใจ นี่แหละแล้วระงับกันที่ใจด้วยธรรมธรรมก็มีที่ใจเช่นเดียวกัน เมื่อระงับอันนี้แล้วจิตของเราจะสงบ จะค่อยสงบสงบเอาให้ได้นะ เวลาเด็ดต้องเด็ดกิเลสมันเด็ดเราต้องเด็ดแล้ว